ตัว N ตัว N ค่ะ
ตัว N อยู่ไหนคะ
ตัว N อยู่
เอาวางเลยโอ้อะมาบี้ตัวอะไร
ง่ายมาก
ง่ายมากตัวอะไร
ตัวนี้ B
ตัว B เหรออยู่ไหนคะ
อยู่
ใช่ B เหรอ Q เปล่าตัว Q หรือเปล่า
ไม่ใช่
ตัว Q หรือเปล่า
ตัวนี้ B
อันเนี้
ไม่ใช่
ย
สวัสดีค่ะ
พบกับช่องของ
Bellabarbie-W kids Channel
ในรายการ
เบลล่าบาร์บี้พาเรียนรู้
วันนี้นะครับเราก็เข้ารายการเบลล่าพี่ไฮรู้วันนี้พี่มีด้วยนี่เลยเห็นไหม เห็นไหม ใช่คืออะไรรู้ไหม คือตัวหนังสือภาษาอังกฤษ แล้วก็มีนี่ด้วยแก้วน้ำที่มีตัวภาษาอังกฤษเขียนอยู่เห็นไหมคะ วันนี้เนี่ยเราจะพาน้องเนี่ยมาเล่นเกมกันก็คือเราจะจับคู่ภาษาอังกฤษเช่นอันนี้ตัวอะไรเอ่ย
ตัว I
ตัวอะไร
ตัว I
ตัว I เราก็ดูว่า I เนี่ยอยู่ไหนนอกในนี้ถ้าเราเจอปุ๊บเราก็วางปุ๊บนี่แค่นี้เองโอเคไหมแต่ว่าในแก้วเนี่ยจะเป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะครับแต่ว่าในนี้เนี่ยจะเป็นพิมพ์ใหญ่เราจะมาดูกันว่าน้องๆเนี่ยจะรู้ไหมว่าตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเนี่ยมันตัวไหนนะ พร้อมยัง พร้อมยังคะ
ได้แล้วค่ะ
พร้อมไหมนะ มางั้นเดี๋ยวพี่แจกโอเคไหมมา
โอเค
เดี๋ยวพี่แจกเชียร์ใบ เอาใครก่อนดี
บาร์บี้
บาร์บี้ก่อนใช่ไหม
ใช่
บาร์บี้
บาร์บี้ก็ให้หนู
โอเคอันนี้ตัวอะไรคะ ตัวอะไรตัวอะไรรู้ไหม
โดเจ
ตัว J ตัว J อยู่ไหนเอ่ย หาซิหาซิตัว J อยู่ไหน J อยู่ไหน
วี
อยู่ไหนอ่ะ ใช่ป่ะบาร์บี้
เฮ้ย
ใช่ด้วยต่อไปนี่ตัวอะไรคะ
อันนี้วายอันนี้ต้องมีวายค่ะ
อะไรนะ
วาย
ตัว Y
ตัววาย
เอาวางไว้บาร์บี้วางไว้ J อยู่นี้ตัว Y อยู่ไหน Y อยู่ไหนคะ
ไหน
ติ๊กตอกติ๊กตอกเจอไหมเจอ Y ไหมเจอ Y ไหม
อันตัวเล็ก
โอเคต่อไปตัวอะไร ตัว R อยู่ไหนเออตัว R ไหนไหนเร็วเร็วเร็วเจอไหมเจอไหม R อยู่ไหนเนาะอันนี้ป่ะอันนี้ R ป่ะ
ไม่ใช่ตัว B
ไม่ อันนี้ B R อยู่ไหน
I
นี่ไง R
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
อ้าวนี่ไง
เอานี่ไงเจอแล้วนี่ไงใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอใช่เปล่าเนี่ยไม่ใช่ R หรอ
ใช่ตัวนี้ไม่ใช่
ใช่ไหม ใช่ R ไหม
ใช่ไหม
ใช่อันนี้คือ R พิมพ์เล็กอันนี้ R พิมพ์ใหญ่ต่อไปตัวอะไร
ตัว N ตัว N ค่ะ
ตัว N อยู่ไหนคะ
ตัว N อยู่นี่
เอาวางเลยโอ้อะมาบี้ตัวอะไร
ง่ายมาก
ง่ายมากตัวอะไร
ตัวนี้ B
ตัว B เหรออยู่ไหนคะ
อยู่
ใช่ B หรอ Q เปล่าตัว Q หรือเปล่า
ไม่ใช่
ตัว Q หรือเปล่า
ตัวนี้ปี
อันเนี้
ไม่ใช่
ย
อ๋อใช่สีคิว
ตัว Q อยู่ไหนคะ
ตัวอ๋อนี่ไง
ใช่ไหม
จ้ะ
ใช่วางเลย โอเค ต่อไปตัวอะไรเอ่ยตัวอะไร
ตัวอ๋อตัว L
ตัวอะไรนะ
ตัว L
ตัว I หรือเปล่า
ตัว L
ตัว I
ตัว L
L ป่ะหรือ I
I L
I หรือ L
I L
<laughs> อันนี้ตัวอะไรแบบพี่ L L อยู่ไหน
L อยู่นี่
อยู่นี่ ต่อไปตัวอะไรเอ่ยนี่
ตัว G
ตัว G อยู่ไหนคะอุ้ยแก้วปิวเองได้อุ้ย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 ตัว G เหรออยู่ไหนคะ G อยู่ไหนคะ
G อยู่ไหน
อยู่ไหนเนาะ
นี่ไงนี่ไง
ใช่เปล่า
เอาไหมไม่ใช่
ไม่ใช่ตัว G อยู่ไหน อยู่ไหนเนาะ
ตัวใหญ่
ตัวไหนตัวไหน
อ๋อนี่ไง
ใช่ไหมโอเคต่อไปตัวอะไร
ตัว I
ตัว I
ตัวไหน
ไหนอ่ะ ตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวขอไปดูตรงนี้อันนี้ป่ะ
โอเค อันนี้เปล่า
ใช่
ใช่ อันนี้ตัวอะไรคะตัวอะไรคะตัว U ตัว U อยู่ไหน
ตัวนี้
ใช่ไหม
ใช่
ต่อไปตัวอะไร
ตัว M
ตัว M อยู่ไหน
อยู่
อันนี้ป่ะอันนี้ไม่ใช่ M เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
อันนี้จะไม่อยู่
ก็ถ้ามองฝั่งนู้นก็ M อ่ะถ้ามองฝั่งนู้นมาก็ M ใช่ป่ะ
ใช่สิอันนี้ M
อ๋ออันนี้ M นะโอเคอันนี้ตัวอะไรคะ
H
ตัว H อยู่ไหน
อันนี้ไง
ใช่ไหมใช่ใช่วางเลยไปตัวอะไร
K
ตัว K อยู่ไหนคะ ตัวอะไร
T
ตัว T อยู่ไหนคะ
เหมือนจะเป็นตัว S
ตัว T เปล่า T อยู่ไหน
อ๋อใช่ตัว T นี่ไง
อันนี้ตัวอะไรคะ
ตัว X
ตัว X อยู่ไหน
อยู่ตัว
อันนี้วางไปแล้วนี่อันนี้ตัว U
อันนี้
โอเคอันนี้ตัวอะไรเอ่ย
ตัว A ตัว A
ตัว A อยู่ไหน อันนี้ตัวอะไร
B
ตัว B อยู่ไหนคะอันนี้ตัวอะไร
ตัว O
ตัว O อยู่ไหนคะไอตัวอะไร
อยู่นี่อยู่นี่
อันนี้ตัวอะไร
X
ตัว S อันนี้ตัวอะไรคะ
ตัวนี้เหรอ F F
F อยู่ไหน F อยู่ไหน
นี่ตัวนี่ไง
ตัวอะไรอ่ะ
เหมือนจะเป็น M
M อยู่ไหนอันนี้ตัวอะไรคะ
อ๋อตัวนี้เช
อันนี้ตัวอะไร ตัวอะไรนะไม่ใช่ V ตัวอะไรตัวอะไรอันนี้ตัวอะไรวะเบลล่า
ตัวนี้เหรอ
ตัวอะไร
ตัว M ไม่ใช่อ๋อจะไป
W กลับด้านอันนี้ตัวอะไรเอ่ย
ตัว E
E อันนี้ตัวอะไร
ตัว P
ตัว P อยู่ไหนตัว P อยู่ไหนอ่ะเอานี้อ่ะนี่ตัวอะไรอ่ะ
ตัว ตัวจีไปแล้วยันเฮ้ยนี่ไง
อ๋อแล้วอันนี้ตัวอะไรสุดท้ายตัวอะไรนอ
บี
ตัววีอยู่ไหนคะ
นี่ไง
อันนี้ตัวนี้ตัวอะไร
ตัวจี
ตัวอะไรนะ
ตัวจีเสร็จแล้ว
D D เสร็จแล้วตรงไหนเร็วดูหน่อยโอ้ยเก่งมากเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับเราก็เล่นกันเสร็จแล้วนะฮะเกมนี้เล่นไม่ยากด้วยทุกคนเนี่ยสามารถนำแก้วน้ำเนี่ยนะครับมาทำอะไรเอ่ย ทำอะไร
ทำอะไร
เอามาเขียนใช่ไหมคะ
ใช่
เอามาเขียนแล้วก็เล่นได้ที่บ้านเลยไม่ยากใช่ไหมใช่ไหม ใช่สำหรับวันนี้เราสามคนเนี่ยก็ขอตัวไปเล่นต่อดีกว่าไปตามด้วยกับช่องของ
เบลล่าบาร์บี้ชาแนล
โอเคกับรายการ
เบลล่าบาร์บี้อะไรอ่ะ เบลล่าบาร์บี้พาเรียนรู้
บาร์บี้พายรู
โอเคแล้วก็ฝ่ายตามด้วยในแฟนเพจ Facebook และก็ใน Instagram นะครับผมสำหรับวันนี้เราสามคนเนี่ยไปดีกว่าบ๊ายบายก่อนแล้ว
บ๊ายบาย
ไปเล่นกันดีกว่าเอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหมหรือว่าเอาไงดี
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and